พร้อมแล้วนะ
ครับ
F ห้าสี่สามสอง
พอเธอรู้แล้วว่าชอบแหมวันนี้กรี๊ดกัน
ไม่ได้กบเสียงเราเลย
เสียงไม่ตกเลยนะแฟนคลับของ
เออ
ให้ให้
เรา
เสียงดีมาก
ฟังอีกให้ฟังอีกสิบรอบฟังได้ไหมครับ
ได้เออ
แต่ไม่กรี๊ดเลยนะรอบที่สิบ
แต่เมื่อกี้
ถามก่อนว่าร้องอีกสิบรอบไหวไหม
แค่ ไหวไหม
โอ้โหนะฮะได้ฟังทั้งเพลงเร็วเพลงช้าเลยซึ่งเพลงช้าต้องบอกว่าเดี๋ยวตอนที่ออกอากาศเนี่ยคงมีเวอร์ชั่นที่เต็มๆกว่านี้
ครับ ครับผมอันนี้เป็น
อ่าฮะ
sample ครับ
เป็น sample version สำหรับ Up to You ของเรา
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเวอร์ชันเต็มนี่จะสามารถหาฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ เออก็ในดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมก็ถึงตอนนั้นเนี่ยคงมี
อ่า
on ตามคลื่นวิทยุแล้ว
ครับ
อ่าครับก็ติดตามกันได้นะครับส่วนเพราะเธอนี่ก็คงมีกันอยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่
ครับ
เอาวันนี้เป็นไงบ้างมาเยี่ยมเยียน Up to You ของเรา
ก็สนุกดีนะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกครับที่มาเยี่ยมเยียนครับก็
ที่ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ประหลาดประหลาดอย่างนี้
ครับ ครับผมตอนแรกก็นึกว่าเป็นรายการที่มีสาระครับ
เออ
โอ้ย เหมือนโดนเขาด่า
<laughs> สนุกครับสนุกมากครับก็ก็เป็นอะไรที่แบบเออวันนี้ได้ทำอะไรแปลกๆที่ไม่เคยทำเงี้ย
เออ
อ่า
ร้องเพลงถอยหลังหรือว่า
เออ
เล่นละครแย่งแฟนชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็สนุกสนุกมาก
เออปกติไม่แย่งแฟนชาวบ้านนะ
ปกติเป็นพระเอกไง
ครับ
เออ
เออนะครับ
ครับนี่คือครับนี่คือไม่แย่งแฟนชาวบ้าน
คุณผู้ชมที่มาดูในสตูแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านรับรองถูกอกถูกใจแน่นอนแถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยนะฮะ
ใช
ครั่บ
เออให้ฝากผลงานหน่อยดีไหม
อ่า
อ๋อได้ครับก็อยากจะฝากพิเศษก็คงจะเป็นอัลบั้มนะครับ Natthew The Passion นะ
ครับ
อัลบั้มเต็ม
ครับผม ครับผมอัลบั้มเต็มนะครับ Natthew The Passion ครับผมก็สำหรับซิงเกิลแรกนะครับก็คือเพลงต่อให้เธอจะลืมเมื่อกี้ก็ร้อง
ครับ
sample ให้ฟังไปแล้ว
อร่อย
ครับ
ก็อย่าลืมติดตามว่าเวอร์ชั่นเต็มๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากไปด้วยแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยอยากจะฝากผลงานทางละครด้วยละกัน
ครับ
ครับ
นะครับผมฝากติดตามละครด้วยก็ทางช่องเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะ
เออ
on air ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อได้ไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะไม่มีวันจบนะคำว่า
ยังไม่จบ
on air ไป
ครับ
เรื่อย
on air ไปเรื่อยหมายถึงเรื่องอื่น
ๆอ๋อ
เรื่องอื่นๆจะมีมาเรื่อยๆ
มี
ๆครับ
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเรา เอ เอฟ นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ เอ เอฟ Comedy Show Must Go On ไปด้วยละกันครับ
โอ้โหชมด้วยเยอะ
เยอะมากนะช่วงนี้
สองรอบเท่านั้น
งานเยอะมาก
นะฮะก็ติดตามทุกผลงานของผู้ชายคนนี้วันนี้วันนี้ขอบคุณมากๆครับนัททิ
ครับ เย้
ว
สำหรับชมทางบ้านนะครับอยากจะมาชมคนที่เออเราอยากให้เขาเอาแต่ใจเนี่ย
อ่าศิลปินคนโปรด
ครับ
แบบว่ามาติดขอบเวที
เนี่ย
ถูกต้อง
สตูแห่งนี้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเรียกร้องข้อข้อเรียกร้องเข้ามานะครับได้ที่อีเมลเรา
ครับ
up to you at monogeneration dot com ครับ
แล้วก็อย่าลืมค่ะ
เย้
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อัพทูยูทีวี ด้วย
แล้วก็ติดตามการดูสดได้นะครับทั้งทางดี
ครับ
ที วี สามสิบเก้า พี เอส ไอ จานดำสามสิบเก้า รวมไปถึง ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์เน็ตเวิร์ก ดอท คอม ด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะครับ Volume X แล้วก็ไอเชิญครับ
และสำหรับของผู้หญิงนะคะก็จากมาค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นในรายการ
Up to you อะไรก็ได้ตามใจคุณ
คุณวันนี้เราสี่คน
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยไหม
ตอบได้เร็วมากพอคัดปุ๊บเก็บของปั๊บ
โอเค